สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ ตอนนี้กำลังอาบน้ำนะคะ อาบน้ำ จะไหว้แม่นะคะ วันนี้เป็นวันแม่ พ่อยังอาบน้ำให้ยังไม่เสร็จละอยากมาไหว้แม่แห้งล่ะ มาแล้วมาแล้ว ไม่รู้จะลอยกินอะไรนะคะนุ่นนุ่นนุ่น ไปแล้วจอบบอนไปแล้วเอา ต้นยางนอบันนี้นอ ต้นยางนอบันนี้นอ ไปไปพ่ออื่นไปไปไป เด็กๆนอนรอไหว้แม่นะคะนี่ <laughs> น้ำตาล น้ำตาลนอนรอไหว้แม่กลัวพี่เมย์ไปนะคะกลัวพี่เมย์ไป วันนี้พี่เมย์ไปนะคะ ไปโรงเรียน โดยถาวรไม่ได้กลับแน่ เพราะว่าจนจบม.6
อาจารย์ฟันผุ
ส่วนลักกี้ก็นอนรอ
กิ
นอนรอไหว้แม่ ฟุกไม่รู้หายไปไหน นี่เราไหว้แม่นะคะเฮ้ยเฮ้ย ดูความสามารถเฉพาะตัวของผมนะคะปั๊บ แม่ก็รอแล้วแม่ยื่นมือรอลูกแล้วนุ่น
ไป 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 ไปอีกกันอีกอีกกันอีก
<laughs>
กลับ กลับกลับไอ้ดีข้อหัวเร็ว กลับลงกลับ
อันนี้วันแม่ขอให้เลือดอยู่ดีมีแฮงเด้อเศร้าเก็บแข้งเก็บขาซะบัดหานี่ ไหวแม่แล้วไหวแม่แล้ว แม่นอนรอลูกเอาดอกไม้มาให้ <laughs> เออเอานั่งแล้วนั่งแล้วเห็นแม่นั่งแล้วเอา แล้วเอาแล้วเอาแล้วอยากเล่นแล้วอยากเล่นกับพ่อเติงแล้วนี่ ขอหัวน้องแม่น้ำ
ครับด้วยครับด้วยครับ ครับ ครับเออครับ ครับเออครับครับเออครับครับครับเออ ครับด้วยครับด้วยครับ
<laughs> ขอหัวลูกจะได้คอแห้งแต่ <laughs> ขอหัวหลายแห้งได้ก็สิขอแม่ขึ้นตัว โอ้โห เฮ้ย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 พุ่นแม่ลุกแล้วแม่ลุกแล้ว โอ้โหลูกยังไม่อยากลุกเลย ยังนอนยังนั่งไหว้แม่อยู่นะนี่ <laughs> เอาลงเอาเมลงเมลงเอาเมลงให้พี่แม่ขี่บ้าง พี่แม่จะไปแล้วเมลง อ่อนพี่แม่พี่แม่พี่แม่กอดเบิ้งพี่แม่กอดเบิ้งพี่แม่สิไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหอมหอมนะฝุ่นอ่อนพี่แม่สิไปแล้วพี่แม่สิไปโรงเรียนแล้วเด้อมื้อนี้พี่แม่สิไปโรงเรียนแล้วมื้อนี้
มีบนคอแล้วลูกเร็ว
ดูแม่เขา โอ้แม่ดีเด่นแม่ดีเด่นอ้อนลูก เฮ้ย ดูก็ทำอะไรกัน มาต้องจับหลามาฉัน <laughs> หลาหูแล้ว น้องแม่ก็กอดได้เท่าที่เขานอนนะคะนอกนั้นก็โยนทรายใส่กัน <laughs> อ่ะลุกลุกลุกเอ้ยลุกลุกลุกไม่อยากลุกละพุ่นเลยเลยเอาทำไมมาไหวไม่อันบันท่านี่ เลยเลยเลยบัดนี้เอาทำไมมาไหวไม่อันต้นบันท่านี่ มาแตาใส่ฟุก โอ้สิมาไหวแม่คือเขาติ แล้ว
น้องกะละแมก็วันนี้วันแม่นะครับผม ก็ไหว้แม่ต่อไปก็จะเป็นผมแล้ว เออ อืม
เลิศมาเลิศมาแต่ไหวไม่อันเลิศมาค่ะ
บนเคาะ โอ้เคาะ
เป็นมาแล้ว
แม่จะไปโรงเรียนแล้ว
บน
เป็นมาแล้ว
เฮ้ย
บ่เกาะบ่เกาะบ่เกาะหัวพี่เมย์บ่เกาะยันหัวพี่เมย์
บ่
ไม่ได้ เอาเราไปกับป้าเราไปกับป้า
ไปเลยไปเลยจะไหว้แม่แล้วทีนี้
เอาลง
เฮ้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 
คุกเข่าลง เดี๋ยว
แม่ปล่อยเลยแม่ปล่อยเลย
เอาลง เอาลง
อ้วนไอ้อ้วนแม่ไหวแม่แม่ไหวไปสาวเดี๋ยวลูก
สาวมาจากผู้สาวมาแล้วจะมาผู้สาว
ลงไหนบ่
จะไป ไหว้ทีละคนนะคะ เราไปถึงคิวพี่อ้นแล้วค่ะ อ่ะ
ก็จะไปเป็นพระเอกนะพี่
นี่คนเดียวเลี้ยงสามเชือกเลย
นอนลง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 กัน
<laughs> ยายมีขนมมันเลิก <laughs> นี่
ไปลูกถอย นี่แล้วก็ ไหว้แม่เสร็จแล้วนะคะโอ้ยังติดใจไหว้แม่อยู่นะคะ จะไปกับสาวแล้วจะไปกับสาวแล้ว แม่ นี่แม่นี่แม่ถ้ากินนี่แม่
ไปกินคนเดียวเนาะโอ้
ไปแล้วโนไปแล้วโนพาพี่อ้นมาไหว้แม่นะคะไปแล้ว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 นอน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  กินเสร็จแล้วก็จะไปส่งน้องเมย์นะคะ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปส่งน้องเมย์กันนะคะจะปล่อยก่อนปล่อยก่อนก็จะไปทางไหนปล่อยก่อนก็จะไปทางไหน จะไปหานาโนนะคะนาโนไปแล้วจะไปกับนาโน ดูนะคะจะไปกับนาโนนาโนพาพี่อ้นมาไหว้แม่นะคะ วันนี้เป็นวันแม่ขอให้ แม่นิโคนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ FC รัก ไปนานๆนะคะเลิศบอกนะคะบื้อไปแล้วไปแล้วไปแล้วนน ไหว้แม่นอนไหว้แม่ไม่อยากลุกไปไหนเลย เราต้องผูกตรงนี้นะคะเพราะว่าช่างทำงาน ให้พ่อผูกตรงนู้น ผูกไกลๆช่างไม่มีคนอยู่มีแต่พี่อ้นอยู่นะคะพี่อ้นก็ทำงานอยู่ ที่ บ้านนาโนนะคะ วันนี้เราก็จะผูกไว้นะคะผูกไว้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะเสียงลูกเสียง ดีจ้า